ชุดนี้ใช่ไหมชุดกระชากรวงอ่ะที่เขารีวิวว่าโอ้โหใช้ดีมากเลย เม็ดเต่งเม็ดเต็มมากๆเนี่ยไหนอธิบายให้ฟังที่มันยังไง
ก็ชุดนี้เลยค่ะ เร่งหมากกระชากรวงนะคะนะ สูตรนี้บอกเลยว่าสะสมอาหารแบบเน้นๆค่ะ ตัวแรกก่อนเลยปุ๋ยเกล็ดนะคะนะ สิบห้า สามสอง ค่ะโพแทสเซียมสูง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะคะนะ กระตุ้นการสร้างแป้งสะสมอาหารสร้างเม็ดได้ดีเลยค่ะ สร้างเนื้อข้าวเลยนะคะนะ เม็ดไม่ลีบแน่นอนค่ะ คู่กับตัวนี้ลูกค้าน้ำตาลทางด่วนนะคะนะบวกกับสังกะสีแบบเข้มข้นเลยค่ะ เร่งการสะสมอาหารนะคะ รวงดกเม็ดเต็งเม็ดเต็ม ใช้คู่กันเนี่ยบอกเลยว่ารวงดกเม็ดเต็งเม็ดเต็ม เม็ดไม่ลีบแน่นอนค่ะ เป็นสูตรขายดีเลยนะคะนะ ชุดหนึ่งใช้งานได้สิบไร่ค่ะลูกค้าอัตราใช้ก็ตัวนี้ ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ ตัวนี้ สามสิบ ซีซี สาม ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรผสมกันได้รอบเดียวเลยค่ะ ฉีดซ้ำต่อเนื่องนะคะ ลูกค้าทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ได้ผลดีแน่นอนค่ะ ชุดนี้เด็ดมากๆค่ะ อยากให้ลองค่ะ